เรื่องอะไรแต่เขาเข้าใจแล้วนะว่าเราอยู่ที่นี่เราก็ไม่มีปัญหา คือ เราทำ YouTube เนี่ยมันเข้าใจกันเพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่สายเดียวกันแบบนี้ใช่ไหมเราเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาหรือไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับใครเนี่ย เราจะถึงกันอยู่ ถึงกันอยู่ก็คือ เราไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครใช่ไหมเราไม่ได้ไป สร้างปัญหาให้คนอื่นนอกจากคนที่ไม่มีปัญหากับเราเท่านั้น คนที่มีปัญหากับเราเท่านั้นเราถึงมีถ้าไม่มีกับเราเราก็ไม่ได้สนใจเลยนะ ไม่ได้สนใจไม่ได้ มุมมองอะไรเลยนะครับ นะ ไม่ใช่ คนสี่กอเหรอ คือก็แล้วแต่เขาจะคิดแล้วกันแล้วแต่เขาจะว่าเลยแล้วกัน เราไม่ได้สนใจหรอกว่าคืออะไรยังไงนะครับ ใครจะพูดยังไงแบบไหนเนี่ยนะ เราไม่ได้สนใจหรอกถ้ามันไม่ทำให้เสีย ถ้ามันไม่ทำให้เสียเราก็ไม่ได้ว่ากันหรอกก็แล้วแต่เขาจะ พูดเลยนะครับเอาที่เขาสบายใจ จะว่าเป็นคนที่ไหนยังไงก็แล้วแต่เขานะ จริงใจดีนะครับ ก็เราเป็นแบบนี้เองนะครับ FC เนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปอยากจะไปวุ่นวายหรือไม่อยากจะไปหา แสงหรือไปหา ประเด็นแบบนั้นนะครับเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะเราก็อยู่ในโซนของเรานี่แหละทำอยู่ในโซนของเรานะพูดคุยกับ FC ไปนะมีปัญหามีอะไรก็พูดไปนะ FC ลองไปสังเกตดูสิ <laughs> นะลองไปสังเกตดู ไปสังเกตดูแต่ก่อนนี้เขาก็อยู่ฝั่งเดียวกับเรานี่แหละแต่ก่อนมันก็อยู่รวมๆกันน่ะนะอยู่ฝั่งเดียวกันนั่นแหละ แล้วคนที่เขาออกไปเขาก็จะออกไปรวมกันอยู่ทางโน้นออกไปทางโน้น มันก็มีทั้งหญิงทั้งชายอะนะ มีทั้งหญิงทั้งชาย FC เรามันนานแล้วล่ะแอดว่านะ แอดจงจำชื่อเขาไม่ได้ด้วยซ้ำไป รู้จากตัวเขาแต่อาจจะไม่จำชื่อช่องเขาไม่ได้ ชื่อช่องเขาไม่ได้ ก็มี แต่มันมีอยู่นะครับ ลองไปเข้าไปดูในเฟซนะครับในเฟซบอสอ่ะนะ เขาอาจจะ มีชื่อช่องอยู่นะครับ แต่แอดเข้าใจว่า มันก็น่าจะมีแหละนะครับเพราะเราจำชื่อช่องเขาไม่ได้หรอกเราไม่ได้สนใจเขาเท่าไหร่อยู่แล้วเพราะว่าเราคบกันก็คือผิวเผิน คบกันผิวเผิน ผิวเผินก็คืออยู่ด้วยกันแล้วสุดท้ายเขาก็แยกออกไปอยู่ทางฝั่งนู้นนะครับมันอยู่คนละฝั่งนะครับ แต่ก่อนก็อยู่ฝั่งเดียวกันเยอะ พอหลังๆก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับก็แยกออกไป แยกออกไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ พออยู่กันได้สักพักหนึ่งพอ มีปัญหามีนะเขาก็แยกออกไปเพราะว่ามันอยู่แล้วมันไม่ได้อะไรไม่ได้ยอดวิวไง ใช่ไหมแล้วเขาก็แยกออกไปทำมาหากิน ทางคอนเทนต์ทางอื่น บางคนก็ไปเรื่องหวยใช่ไหมก็ไปทำหวยไปดูไปถ่ายทอดเรื่องให้หวยเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปอีกคนนึงอีกฝั่งนึงก็ไปมันแยกกันไปหลายทิศหลายทาง FC แต่ไอ้พวกนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวอ่ะพวกที่เขาไปทางหมอลำเราก็รู้ว่าโอ้เขาไปหมอลำแต่เราก็ไม่ได้ไปติดตามเขานะว่าเขาถ่ายหมอลำเนี่ยมันมีคนดูมากน้อยแค่ไหนเราก็ไม่ได้ไปตามดูเท่าไหร่แต่เราดูว่าใหม่ๆเนี่ยมันมีคนดูอยู่ แล้วเขาอาจจะบอกว่า <coughs> เวลาไปทำการแสดงใช่ไหมเขาบอกว่า อย่าไปไลฟ์สดนะ อย่าไปไลฟ์สดเพราะถ้าไปไลฟ์สดปุ๊บเนี่ย คนเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาดูนะตรงนั้นถูกไหมล่ะถ้าเป็นทางการไลฟ์สดเนี่ย คนอาจจะไม่ได้เข้ามาดูตรงนั้นเขาก็มาดูไลฟ์สดหมดถูกไหม เขาก็มาดูไลฟ์สดหมดสิคนจะเข้าไปดูในที่เขาปิดกั้น คือทำการแสดงเนี่ยสมมติเราเก็บตังค์เนี่ยนะ เขาก็อาจจะไม่เข้าไปดู ในตรงนั้นเขาก็มาดูแค่ไลฟ์สดก็พอแล้วถูกไหมล่ะ เขาก็เลยไม่ให้ไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย มันคงจะมันเป็นธุรกิจของเขาอะเอาพูดง่ายๆนะ FC นะเป็นธุรกิจของเขา ฟังด้วยใช่ไหมเขาเปิดใช่ไหมป้าจิ๊บ ก็ไม่รู้นะ แอดก็ไม่รู้ว่ามันมีหลายช่องที่เขาเข้าไปทางนู้นนะมันมีอันไหนที่มันมีแสงหรือสมัยก่อนนะช่วงมีแสงหรืออะไรเนี่ยช่วงเข้าไปเนี่ยมันมีหลายช่องที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นนะครับ มีหลายช่องที่เข้าไป เยอะอ่ะ หลายช่องอยู่แต่แอดก็ไม่รู้ว่ามันเป็นช่องไหนแต่แอดจำชื่อช่องไม่ได้เพราะมันนานมากไง คือเรารู้จักกันแค่ผิวเผินนะเราไม่รู้ว่าช่องเขาชื่ออะไรกันบ้าง แต่เขาก็ออกไป ตั้งแต่ ช่างใหญ่เขา มีปัญหามีประเด็นนั่นแหละแล้วเขาก็แยกย้ายกันออกไปนะครับ ยังไม่รู้นะครับอ๋อคุณปังปังใช่ไหม ก็ ลองไปสืบดูแล้วกันนะครับ แต่ที่ทางนู้นอ่ะเขามีอยู่แล้วเขาปักไอ้นั่นอยู่แล้วนะครับ เขาก็บอกว่าเขามีอยู่ 3-4 ช่องเขาว่าอย่างนั้นแต่ก็ไม่ได้ไปดูเขานะว่ามันมีใครบ้างเราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เพราะเราเคลียร์ตรงนี้ไปแล้วว่ามันไม่ใช่คนสี่กอเคลียร์ตรงนี้ไปแล้วก็คือจบใช่ไหมไอ้เขาจะเขาก็ไม่ได้ว่าทางเราอยู่แล้วละเขาบอกว่าไอ้อยู่ทางนี้ดีก็ดีอยู่แล้วมันไม่ได้มีปัญหา ก็ว่าเฉพาะคนที่เขาไปที่นู่นคนสี่กอเขาไม่ได้ไปอยู่แล้วนี่ใช่ไหมนะเราก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไรกับเขาอยู่แล้ว ใช่ครับผม ก็สร้างอย่างนั้นเลย คือทำให้เสีย FC <laughs> สร้างประเด็นเนี่ย นะสร้างประเด็นเนี่ย มันไม่มีประเด็นเขาก็ทำขึ้นมา ใช่ไหม มันก็สร้างทำให้มันมีประเด็นขึ้นมาไงจากไม่มีเรื่องราวเนี่ยก็สร้างให้มันมีเรื่องราวได้ ใช่ครับผมมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ คือสร้างให้มันมีประเด็นขึ้นมา ปั่นเรื่องราวคืออาจจะเป็นบางเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นสมมุติขึ้นมา เป็นสมมุติขึ้นมาแล้วก็ ปั่นให้มันเกิดขึ้น สมมุติขึ้นมานะสมมุติเรื่องราวขึ้นมาใช่ไหม ก็จะทำคล้ายๆกับเหมือนกับไปปีนรั้ว นะจริงๆมันไม่มีอะไรเนี่ยเขาสมมุติขึ้นมาแต่มันทำแล้วมันทำให้ตกใจทำให้มีปัญหาน่ะ บางทีก็ไปยุแยงคนนี้ ไปว่าคล้ายๆเป็นคนนี้ไปตำหนิคนนี้เนี่ยคนนี้ไปว่ากล่าวหาคนนี้อย่างเงี้ย จริงๆมันไม่มีหรอก มันไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วแต่เขาไปพูดเป็นทำนองนี้นะ ไอ้คนบางคนเข้าใจผิดหรือเป็น FC เขาเข้าใจผิดเนี่ยเขาก็จะไปคอมเมนต์สิ คอมเมนต์ที่ทำไมพูดแบบนี้ทำไมพูดแบบนี้มันไม่ดีนะไปว่าเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนเขารักเขามี บางคนเขาไปตำหนิช่องนี้ไปว่าช่องนั้นอย่างเงี้ย มันต้องมีเหตุและผลนะ ถ้าพูดไปแล้วไม่มีเหตุผลเนี่ยเขาก็ไม่พอใจเขาก็ไปตำหนิเข้ามาตำหนิแล้วบางทีเขาไปตำหนิอีกช่องนึง มันเหมือนกับสร้างอวตารเข้าไปตำหนิคนนั้นคนนี้ ประมาณนี้นะครับ FC แอดเลยดูแล้วว่า พวกนี้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนมันก็ทำให้เกิดปัญหาได้ทั้งนั้นไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนอยู่ที่นี่เขาก็ทำ ไม่ใช่ไม่ทำก็เกิดขึ้นบ่อยๆเกิดขึ้นประจำมีปัญหาประจำตรงนี้มันยิ่งมีเพราะอะไร มันไม่มีการควบคุมไงมันไม่มีคนโตที่เขาควบคุมรู้เรื่องราวพวกนี้ควบคุมแต่ทางนู้นเขามีไง ทางนู้นเขามีนะ ก็มีบอสนี่แหละบอสก็คอยคุมคอยดูอยู่แล้วก็ ยูทูบเบอร์ของเขานะ ก็มีหลายช่องเขาก็คอยตรวจตาคอยดูอยู่ยิ่งช่วงนี้นะเขายิ่ง เข้มงวด ใช่ไหมล่ะเขาเข้มงวด เพราะฉะนั้น บอกแล้วนะ ช่องหรือว่าไอ ก็คือ วงเขาที่ดังๆเนี่ยเขาก็ต้องมียูทูบเบอร์เขาประจำอยู่แล้วถูกไหมล่ะ มีการถ่ายทำ music นู่นนี่นั่นเขาก็ออกอากาศออก อะไรต่ออะไรเขาก็ทำเขาอยู่แล้ว เราจะไปหากินกับเขามันไม่ได้นะครับมันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาแล้วพูดง่ายๆมันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาแล้วเพราะฉะนั้น ยุ่งเขาไม่ได้นะมันเขาต้องสงวนลิขสิทธิ์ของเขานะวงเขามันมีลิขสิทธิ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับเขา <coughs> อย่าไปยุ่งกับเขา ยิ่งพวกดนตรีพวกเพลงพวกอะไรเนี่ยเป็นลิขสิทธิ์แน่ๆเราไปถ่ายทำก็มีแต่เหลืองแต่แดงนะครับมันไม่ได้อะไรเลยนะปัจจุบันนี้มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ก่อนนี้เขาอาจจะยังไม่มีเพราะมันใหม่ๆใช่ไหมมันใหม่ๆอยู่ แต่อย่างว่าแหละยูทูบเบอร์ถ้ามันมี แสงตรงไหนหรือมันมี การ ฮิตตรงไหนหรือ มีคนที่เข้าไปสนใจคนเข้าไปดูมากมันมีแสงตรงนั้นเนี่ย ยูทูบเบอร์ก็จะตามเข้าไป ไปทำข่าวไปถ่ายทำนู่นนี่นั่นอย่างนี้มันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ แม้แต่คน ที่แปลกๆอย่าง ยายอะไรนะที่แต่งงานกับเด็กอะนะยายจันลาหรืออะไรนะแอดยังเคยไปเลย ที่แต่งงานกับอายุผู้ชายอายุ10 ป่านะ17 18อะไรอย่างเงี้ย กับยายอายุ50 60อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม ก็ดังก็เด่น พอเขาดังเขาติด สื่อหลักลงไป คราวนี้ยูทูบเบอร์ก็เข้ามาหาเขามาถ่ายทำชีวิตเขาก็เหมือนชีวิตลุงเนี่ย มาถ่ายทำ พอนานๆเข้า เขาก็มีช่องของเขาเอง มีช่องของเขาเอง นะไอ้พวก YouTube มันไปถ่ายทำเขาเขาก็ไล่แห่ออกมา <laughs> ใช่ไหมล่ะ ใหม่ๆใหม่ๆก็ไอ้นั่นอยู่นะใหม่ๆเขาก็ให้ถ่ายพอเขามีช่องมีช่องทางของเขาเองเขาก็ไม่ต้องให้มาถ่ายแล้วนะครับเขาก็ต้องไล่ไอ้พวกนี้ออกไป ก็ช่องเขาปิ๋วใช่ไหมไปถ่ายเขาไงมันมีลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะช่องไหนก็แล้วแต่มันมีลิขสิทธิ์อยู่แล้ว ใช่ครับผมนะครับนั่นแหละนะครับ มันมีลิขสิทธิ์อยู่แล้ว FC แอดบอกเลยนะก็จะเป็นอย่างนี้แหละใครมีแสงนะครับมีประเด็นมีแสงเนี่ยเขาก็จะไป ไปหาไม่ว่าจะอยู่ใกล้ไกลเขาก็ไปหา ใช่ไหมไปถ่ายทำชีวิตเขา พอถ่ายทำไปถ่ายทำมาเอ้าเขาก็มีช่องของเขานี่เขาจะให้ถ่ายทำไมถูกไหมเขาก็ไล่แห่หนีอีก ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ถ้าใครมีปัญหามีแสงมีอะไรเนี่ยเขาก็จะเข้ามาหา เข้ามาหา แล้วก็เข้ามาแฝงตัวอยู่แล้วก็เข้ามาถ่ายทำ แต่ว่าถ่ายทำเนี่ย ผลประโยชน์ ไม่ได้ไปแบ่งให้เขานี่ นะก็เอาเองหมดนะครับไม่สนใจนะครับ <laughs> สุดท้ายเป็นยังไง สุดท้ายเขาก็ไล่แห่หนีอีก เห็นไหมล่ะ นี่แหละ FC นะเขาก็ดูเอาแล้วกันนะครับคนเราก็อย่างว่าแหละ มันไม่ได้สนใจหรอก ไอ้พวกนี้มันจะเอาแต่ผลประโยชน์ ถ้ามันมีผลประโยชน์มันเอาอยู่แล้วนะ ใช่เขาก็ไปเกาะกระแสทั้งนั้นน่ะคุณประสงค์ ขอให้มันมีเถอะนะมันมีประเด็นมีปัญหามาเถอะนะมันเกาะหมดแหละ แล้วก็มันก็ทนด้วยนะหน้ามันหนาด้วยนะ FC นะ <laughs> ไล่ก็ไม่ค่อยจะไปด้วยนะมีแสงตรงไหนก็มาหมดแหละก็มาเกาะ มาแวะมาเกาะอยู่ตรงนั้นแหละสุดท้ายก็โดนเจ้าของพื้นที่เขาไล่ออกเพราะอะไร อ่ะสมมติเขาก็มีช่องอยู่ใช่ไหมล่ะเขาจะให้คนอื่นมาถ่ายทำไมเขาก็ถ่ายของเขาเองไม่ดีป่ะหรอใช่ไหมเขาก็ถ่ายของเขาเองสิ ไม่เห็นจะเป็นปัญหาเลยนะ เพราะว่ายังไงยังไงแล้วเนี่ย เขาก็ได้ผลประโยชน์ของเขาเองอยู่แล้วเขาดังเขาเองเขาก็ถ่ายทำของเขาเองมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วถูกไหมล่ะเขาจะให้คนอื่นมา แบ่ง รายได้ทำไม แล้วก็บางทีก็ไปปั่นให้เขาเสียแล้วบางทีก็ไปหลอก FC เขา เอาเงินมาอย่างเงี้ย เอาเงินบอกว่าจะไปช่วยเขานู่นนี่นั่นอ่ะพอ FC เขาโอนมาให้มันก็ไม่ไปให้เขาอย่างเงี้ยมีประจำเลย FC มีแบบเนี้ย มีประจำ เหมือน ไอ้หมอลำ <coughs> สมมุติว่า FC คนนั้นเขามาเป็น FC อีกช่องหนึ่งแล้วเงี้ยเขาจะฝากพวงมาลัยมาให้เงี้ย สัก500สัก 1,000 2,000 อย่างเงี้ย เอามาให้เขาอาจจะไปให้แค่นั้นแต่เขาไม่ได้บอกว่าให้เท่าไหร่เอาไปให้แล้วนะ ก็ตอนไปสักหน่อยนึง <laughs> มันก็จะเป็นอย่างนั้นเลย FC มันมีเป็นผลประโยชน์ มันเป็นอย่างนั้นมาตลอดอยู่แล้วไม่ว่าที่ไหนที่นี่ก็ยังมีเลยนะ FC